อืม แม่นมันค่อยบ่สวน เพราะเขาเขียนตรงนั้นว่าทางขึ้นไง มันก็จะสวนกับเขา เราก็จะลงทางนี้ ขั้นใดมันห่าง ระวังลมป่องนะคะ เออ ลมป่องนะคะ ระวังลมป่อง เจ้าก็สิบ่ตีให้มันซิดกันบ่ติ ตีให้มันห่างกันให้หยังบ่ติ
คุณเป็นนักร้อง
อ๋อ ระหว่างลงเขามาก็จะมี
ครับผมเล่นกันนะครับ
น้ำสมุนไพรให้ชิมฟร
ครับหวานเลยพี่เด้อหี วานชะเอมไทย
ไม่ซื้อไม่หาก็ไม่เป็นไร
ครับผมครับผมเห็นนะครับ
อันนี้ชะเอม
ครับมากระเทือบลงไปนั่นน่ะที่ผมเลี้ยงไว้น่ะรวมในชุดนี้
ฝางแดง กำแพงเก้าชั้น
อ่ามากระเทือบลง ครับพญาเสือโคร่งครับนี่ผมเลี้ยงไว้เลี้ยงเป็นตับนะครับยาเดียวนะครับ
อืม
เลี้ยงอยู่ในนี้ครับ
รสชาติก็จะหวานชุ่มคอจากชะเอม
ครับผม ครับผม
คือ คือเฮาย่างลงมานี่เพิ่นเห็นแล้วว่าเฮาน่าจะมีปัญหาเรื่องหัวเข่า
เออเขาเลย
เออ present เรื่องนี้เลยนำเสนอเรื่องนี้เลย
นำเสนอมันว่า เขาดูตามอายุแล้วว่าเราเขาเราไว้
ใช่เออมีปัญหาเรื่อง
แม่นวะ
ครับ
นี้แน่
ครับข้อเข่าก็สี่สิบขึ้นก็ข้อธาตุดินเสื่อมเริ่มเสื่อมก็ข้อเข่าไม่ดี
อืม อ๋อ บ่ได้ซื้อแล้วสันเพิ่นบ่เบิ่งผิดเนาะเฮาบ่ได้เฮาฮอดสี่สิบเพิ่นว่าเฮาสี่สิบ
บ่ประมาณครับที่ตามหลักการ
บ่ได้ซื้อเนี่ยแบบนี้น่ะ
ตามหลักการผมพูดตามตำราครับ
มันไปซื้อเก๊กฮวยแล้วโอเลี้ยงก็เท่านั้น
กระบอกน้ำกระบอกไม้ไผ่
แก้วไม่ต้องทิ้งนะคะ ใช้งานต่อได้เลย